ถ้ายิงไม่โดนป๋อก็เจ็บตัวแค่นั้นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เออ
โอเคลองดูเลย
ระวังกลางหัวนะผอ
เออ
เล็งให้เหนือหัวผอหน่อย
เอ๊ะ โอ้ย
โอ้โห
ขอโทษครับ
โอ
เออ้
ขอโทษครับ
อ่าเล็งเล็งให้เหนือ
ขอโทษผมขอโทษผม
ตายนะ
จุกๆเลยจุกๆเลย
ขอโทษ
โอ้โหผอกักเลือดละ
ขอโทษขอโทษ
จุกๆเลย
โอ้โห
<laughs>
แป๊บนะ
ไม่ไม่ไม่
อาจารย์ช่วยปาน้ำยาให้หน่อยได้
ได้เลย